สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาก่อนอื่นต้องฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่หนูจะได้มีกำลังใจในการอัดคลิปนะคะมาค่ะพี่เรามาดูกันที่พระบูชาก่อนนะคะพี่ขาจะเป็นกุมารจ้ะพี่จะเป็นกุมารนะจ๊ะกุมารตัวนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทพอจ้ะน่าจะพี่เป็นของหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะเนี่ยค่ะพี่ขาเป็นกุมารหลวงพ่อเต๋จ้ะพี่ตัวนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะจ๊ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับกุมารหลวงพ่อเต๋ตัวนี้นะจ๊ะสนใจยังไงแอดไลน์ได้นะคะขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะอาจจะมีตำหนิหน่อยนะคะพี่ขาหนูถือว่าแจ้งให้ทราบแล้วนะคะเพราะว่าหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะตัวนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับกุมารหลวงพ่อเต๋จ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่เป็นเบี้ยแก้ เป็นเบี้ยแก้เขาเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะเบี้ยแก้นี้นะคะเขียนว่าปู่เอี่ยมนะจ๊ะเนี่ยค่ะ เขาเขียนว่าปู่เอี่ยม อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะเบี้ยแก้อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นสร้อยของหลวงพ่อพี่นะจ้ะพี่จะเป็นสร้อยหลวงพ่อพี่นะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะจ๊ะมีเส้นเดียวเส้นสุดท้ายนะคะพี่เพิ่งได้มาใหม่นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะที่ก็โทรมาถามวันนั้นหนูได้มาแล้วนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะเป็นสร้อยหลวงพ่อพี่นะนะคะพี่ขาขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ พร้อมตะกรุดเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะ พร้อมตะกรุดนะคะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิม เนี่ยค่ะพี่ ดอกนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อเดิมดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยค่ะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับตะกรุดหลวงพ่อเดิมดอกนี้จ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นมีดหลวงพ่อกลวยค่ะขอไว้ที่800 บาทจ้ะ มีดหลวงพ่อกลวยเล่มนี้นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะเนี่ยค่ะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับมีดหลวงพ่อกลวยเล่มนี้จ้ะ ตามภาพกันเลยนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่800บาทจ้ะ800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับมีดหลวงพ่อกวยเล่มนี้จ้ะ800บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดไม่ทราบที่เป็นเกลียวๆตรงกลางจะถักเชือกอย่างนี้นะคะ พี่นะคะตรงกลางจะถักเชือกอย่างนี้เลยค่ะไม่ทราบว่าของที่ไหนสร้างนะคะ พี่ขาแต่สวยงามมากค่ะดอกนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดเชือกถักไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นเกลียวๆอย่างนี้นะคะหนูไม่ทราบว่าที่ไหนสร้างค่ะพี่ขาหนูได้มาสภาพอย่างนี้เลยค่ะพี่ดอกนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนดอกนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะดอกนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ ดอกนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะพี่ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเป็นตะกรุดดอกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาตามภาพนะคะอันนี้แม่ค้าขอไปที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่ขาดอกเล็กๆอย่างนี้นะคะเล็กๆป้อมๆอย่างนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่600บาทจ้ะดอกนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่ว่าที่ไหนนะคะพี่เพราะว่าไม่ได้มีเขียนบอกนะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะเบี้ยแก้นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะจ๊ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะตามภาพกันเลยจ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหมากทุยค่ะพี่ขา500บาทจ้ะไม่แน่ใจว่าปู่เอี่ยมหรือเปล่านะคะพี่ขาหมากทุยนี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับหมากทุยอันนี้จ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นหลวงพ่อกันจ้ะพี่ขอไว้ที่700บาทจ้ะเดี๋ยวหลวงพ่อกันเริ่มพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่700บาทจ้ะเหรียญพ่อกันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนปู่เอี่ยมก็เหมือนกันค่ะพี่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่นะคะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทพระที่อยู่ในกรอบพลาสติกจะมองยากหน่อยนะคะพี่ค่ะเพราะว่าพลาสติกมันเก่าเนาะถ้าเกิดว่าสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ๆก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0840659180จ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยจ้ะพี่เป็นหลวงพ่อกวยข้างๆมีรอยจานนะคะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ เหรียญกลมหลวงพ่อกวยเหรียญนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อกวยเหรียญนี้ค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่มีรอยจานรอบตัวเลยนะคะแม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อทาบพร้อมสีผึ้งด้านหลังขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อทาบนะคะด้านหลังจะเป็นสีผึ้งสีเขียวอย่างนี้นะคะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่จ๋าแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญอาจารย์เอี่ยมค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ แป๊บนะคะพี่หนูปรับกล้องลงแป๊บนึง เนี่ยค่ะพี่เป็นเหรียญอาจารย์เอี่ยมนะคะพี่ขาแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงนะคะพี่ขาองค์เก่าค่ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อกระไหลทองหลวงพ่อแดงค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เหรียญเนื้อกระไหลทองหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาองค์เล็กค่ะไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากค่ะพี่ขาขนาดกลางขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เดี๋ยวหลวงพ่อไปนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาฝังตะกรุดอย่างนี้500 บาทจ้ะ พระปิดตาฝังตะกรุดเยอะๆอย่างนี้นะคะพี่ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่600 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเริ่มพลาสติกเปิดหน้าอย่างนี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้า ส่วนเหรียญนี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่จ๋าเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลัง600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะพี่ขาพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นขุนแผนค่ะพี่จะเป็นขุนแผนด้านในจะเป็นสีผึ้งอย่างนี้นะคะขอไว้ที่700 บาทจ้ะจะมีปลาตะเพียน2ตัวพระหน้าปก1แล้วก็สีผึ้งจะแห้งๆตามภาพเลยนะคะพี่สีผึ้งจะแห้งๆตามภาพเลยนะคะเพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่ตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนี้นะคะพี่ขาเป็นตลับเล็กนะคะพี่พกพาได้สะดวกสบายจ้ะนะคะด้านหน้าจะเป็นขุนแผนอย่างนี้พอเปิดมาด้านในจะเป็นสีผึ้งแบบนี้หายากนะคะพี่แบบนี้หายากมากเลยบอกให้คุณลูกค้ารู้ไว้นะคะนานๆกว่าจะเจอค่ะพี่ขานะคะเจอของแปลกอย่างนี้รีบฟ้าไว้นะคะพี่ขาเพราะว่าไม่รู้จะมีโอกาสเจออีกหรือเปล่าเนี่ยค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่ขาสำหรับตลับสีผึ้งขุนแผนหลวงปู่ทิมอันนี้นะจ๊ะเพราะหนูเคยได้มาแต่เป็นตลับไม้แต่ตลับใหญ่แต่ที่เป็นแบบนี้คือ แทบจะไม่ได้มาเนี่ยได้มานะคะพี่นะคะ เพราะฉะนั้นรีบซื้อไว้ค่ะพี่600 บาทเองค่ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะพี่เป็นคู่กันอีกแล้ว เป็นคู่กันอีกแล้วได้มาอีกแล้วจ้ะพี่ เรามันสายนี้อะพี่ทำไงได้อะทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยสรรหาเสื่อมจริงๆเลยนะคะพี่อันนี้เป็นตัวผู้จ้ะ <laughs> อันนี้เป็นตัวผู้นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นตัวผู้ตาแดงๆจ้ะ600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระงั่งค่ะพี่พระงั่งตาแดงๆจ้ะพี่จ๋าเนี่ยตัวผู้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่สำหรับตัวเมียเหมือนกันจ้ะพี่600 บาทจ้ะสนใจยังไงเอาเป็นคู่นะคะพี่เอาเป็นคู่หรือจะเอาเป็นเดี่ยวแล้วแต่พี่ๆลูกค้าเลยค่ะพี่แล้วแต่พี่ๆลูกค้าชอบบางคนก็มีตัวผู้แล้วไม่มีตัวเมียบางคนก็มีตัวเมียแต่ไม่มีตัวผู้นะคะพี่ตัวละ600 บาทจ้ะพี่อันนี้เป็นตัวเมียนะจ๊ะพี่ตัวละ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อท่านคล้าย700 บาทจ้ะ เหรียญพ่อท่านคล้ายนี่ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่วัดสวนขันกับพี่ขายนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาเลื่อมพลาสติกอย่างนี้นะจ๊ะพลาสติกเก่าๆเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้สวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นวัดบ้านแหลมไหมคะ ใช่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมไหมถ้าไม่ใช่ต้องขอโทษนะคะพี่เหรียญโบราณค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะเหรียญเก่าๆโบราณนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดบ้านกล้วยค่ะ500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดบ้านกล้วยนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะพี่ เนี่ยค่ะ จะเป็นพระปิดตาชีโบพิมพ์กบนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่700 บาทจ้ะ เริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะ นะคะพี่เป็นเหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางบอนค่ะพี่500 บาทพอค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อจันทร์นะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอที่500 บาทจ้ะ เหรียญโบราณไม่ทราบที่องค์นี้นะคะพี่ขาข้างๆจะเป็นหยักๆอย่างนี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพระกิ่งหลวงปู่ทิมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่า พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่แอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองนะคะรบกวนฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะหรือว่าสนใจพระองค์ไหนให้โทรมาบอกที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะ หรือ ดูที่ใต้คลิปก็ได้ค่ะพี่หนูจะเขียนเบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะพี่ขาก็ถ้าหนูพูดผิดพลาดไปประการใดหรือว่าพูดชื่อพระผิดยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ